เดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายให้ชมค่ะว่ามีอะไรบ้าง มันไม่ใช่วันจริงเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณลุงแกถือกระเป๋าออกไปทำงานค่ะข้างนอก แกผ่านเมือง แกก็เลยโทรมาบอกว่าในตลาดเขามีกิจกรรมนะเด็กเล่นสกีแล้วนะ วันนี้เป็นวันเด็กเล่นสกี ถ้าเธออยากจะมาถ่ายทำอะไรทำคลิป เธอก็ออกมาได้นะตอนนี้แต่ทีนี้แม่เพ็ญ ยังนอนคาเตียงอยู่เลยค่ะเพื่อนๆต้องตื่นขึ้นมา ทำกิจกรรมส่วนตัว <laughs> ก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะทำธุรกิจบางอย่างให้เสร็จก่อนแล้วก็ออกมาก็สายอยู่ค่ะ นี่ก็บ่ายแล้วค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เพิ่งจะได้ออกมาค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายให้ชมค่ะว่ามีอะไรบ้าง มันไม่ใช่วันจริงเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็เดินออกมาตรงปากซอยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเห็นเด็กกำลังเล่นแต่ว่าเพลงมันดังมากเลยค่ะเพื่อนๆเพลงดังมากเลย
พอมาถึงตรงนี้เพลงดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็เลยต้อง พูดทับเอาไว้ก่อนค่ะ เสียดายมากเลยค่ะที่ ไม่ได้ชมบรรยากาศเสียงจริงค่ะ เสียงเขาพูดใส่ลำโพงเสียงดังไม่เป็นไรค่ะแต่ว่า เสียงเพลงมันเข้าค่ะ ถ้าเสียงเพลงเข้าแล้วก็ติดลิขสิทธิ์แน่นอน แล้วแม่เพ็ญก็ยืนอยู่ตรงลำโพงซะด้วยค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่เป็นวันจริง วันนี้เป็นวันที่ให้เด็กลองสนามก่อนค่ะ แล้วก็จะมีพนักงานคอยช่วยเหลือ แล้วเสียงเพลง ดังแล้วประกาศออกมาดังมาก เด็กคนไหนล้มก็พยุงนะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลย คนไหนที่เขาเคยเล่นบ่อยเขาก็จะเก่ง คนไหนก็เล่น ไม่บ่อยเขาก็จะไม่เก่งค่ะ <laughs>
Rekke barneskirenn, og det kan vi sette pris på. Litt ekstra innsats.
พาลูกหลานมาแข่งขันและพ่อแม่ก็ยืนเชียร์ค่ะอยู่ข้างๆค่ะ
Veldig god fart på de som setter fra start her nå oppover bakken. Det er mange som har en skikkelig klar løpestil oppover bakken her nå. Og Johannes da her på sin andre runde prøver å hoppe i midten. Og tar sats, og god balanse der. Det er nesten så vi ser et nedslag. Og Maren skal også prøve seg i midten. Ordentlig tøffe disse jentene her, altså. Bra, Maren! Ronny også på sin andre runde tenker å prøve seg på hoppet. Starter ekstra fart. Og klarer å holde balansen over hoppet. Det er imponerende.
เด็กๆก็มีการละเล่นแข่งขันไปส่วนผู้ใหญ่ก็ ทำงานไปค่ะเพื่อนๆส่วนที่ห้อยนั้น ก็มีแต่ลำโพงเท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆแล้วดูเครื่องเสียงสิคะ ยาวเต็มถนนเลยค่ะ แล้วมีลำโพงห้อยเต็ม ลำโพงเท่านั้นเลยค่ะเขาทำให้มันติดกัน แล้วถึงวันนั้นเสียงจะดังทั่วคับเมืองเลยค่ะ
Så kjører Thomas utover løypa. I full fart her. Veldig fin teknikk på Thomas, som holder balansen fint langt utover sletta her. Og nå er han på runde nummer 3. Han er på vei mot å komme til og svinger rett ut av løypa. Og han har full kontroll på hva på de kjøringene der. Og også fin stil her på Konnerud i sin løper.
แล้วชิงช้าก็หมุนทั้งวันเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าคนเยอะค่ะ วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้3-4 วันติดต่อกันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเพลงมันดังค่ะ ไม่เป็นก็จะปล่อยไม่ได้ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ คนรอคิวซื้อตั๋วกัน เพราะว่าวันนี้เด็กเยอะค่ะ เป็นวันสกีเด็ก และล้อนี่ก็จะ หมุนตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีหยุดเลย ดีเป็นการดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกิจกรรม ในเมืองคนเยอะมาก เป็นวันจริงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมวันจริงแล้วคนจะเยอะไม่เป็นจะเข้าไม่ถึงเลยค่ะเพื่อนๆ จะเห็นแต่หลังคนค่ะ จะมองไม่เห็นว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เข้าถึงค่ะเพื่อนๆแต่ไม่มีอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าวันเด็กให้เด็กฝึกเล่นสกีเด็กวันนี้ผู้ใหญ่ในวันหน้า คืออนาคต จะเป็นผู้แข่งขันที่ดีค่ะเพื่อนๆเขาสนับสนุนเด็กค่ะวันนี้ แล้ววันนี้ก็จะมีคนเดินที่ถนนคนเดิน เยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆ ก็ยังมีชีวิตชีวา น่าดูน่ามองหน่อยบางทีเงียบจังเลยค่ะ เมืองเงียบ <laughs>